สวัสดีครับพี่น้องครับ ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องเกษตรลองทำนะครับผม วันนี้ก็ไม่ได้ทำอะไรนะครับ พี่น้องครับ ยางก็ไม่ได้กรีดนะครับ ฝนก็ตกมาเรื่อยๆนะครับ พี่น้อง แล้วก็มาประจวบเหมาะกับตัวเองก็ มีอาการนะครับ พี่น้องเหมือนจะเป็นกระดูกทับเส้นนะครับ <coughs> ก็หลังจากที่ไปตัดหญ้าสวนยางนะครับ พี่น้องครับ ตัดหญ้าสวนยางเสร็จ ก็วันนั้นก็เดินทางกลับบ้านนะครับ พี่น้องฝนก็ตกมาอย่างแรงนะครับ ก็ขับรถกลับบ้าน แล้วก็รถก็ไปติดหล่มนะครับ พี่น้อง รถมาติดหล่ม ก็พยายามนะครับ คือมันอยู่คนเดียวนะครับ พี่น้อง ก็พยายามที่จะลงไปจกไปควัดดินออกจากล้อรถนะครับ พี่น้องครับ มันก็ไปก้มๆเงยๆอยู่ตรงล้อรถนะครับ พี่น้อง มันก็รู้สึกเสียวแป๊บที่สันหลังนะครับ ที่ช่วงประมาณเอวประมาณ ประมาณก้นกบเนี่ยนะครับพี่น้องครับ แล้วก็มันจะเสียวร้าวมาจากลงไปทางสะโพกด้านซ้ายนะครับพี่น้องครับ แล้วก็ลงมาที่ขานะครับ มันก็มีอาการ รู้สึกเจ็บตั้งแต่ตอนนั้นนะครับพี่น้องครับ ก็พยายามอยู่นานรถก็ยังเอาไม่ขึ้นนะครับ ก็เลยต้องโทรเรียก ให้รถไถไปดึงไปลากขึ้นมานะครับพี่น้องถึงได้กลับมาบ้านได้ ก็เลยพอกลับมา ถึงบ้านนะครับพี่น้องมันก็เลยรู้สึกว่า อาการมันจะหนักขึ้นนะครับก็คือ เราจะยืนแทบไม่ได้นะครับยืนนั่งหรือจะนอนมันก็ปวดไปหมดนะครับพี่น้องครับ มันจะปวดร้าวตึง เคล็ดไปหมดทุกที่เลยนะครับพี่น้องครับแถว เอวแถวกระดูกเชิงกรานนะครับพี่น้องครับ จากสะโพก ด้านซ้ายมันก็ลามมาลงมาที่ขานะครับพี่น้องครับมันก็ตึงร้าวไปหมดนะครับ ก็ เลยไม่ได้ทำคลิปเลยนะครับตั้งแต่ช่วงนั้นมาก็ หลายวันอยู่เหมือนกันนะครับพี่น้อง ก็พักผ่อนรักษาตัวนะครับ วันนี้ก็ อาการก็ดีขึ้นเยอะแล้วนะครับพี่น้องครับเดินไปไหนมาไหนก็ไม่รู้สึกปวดแล้วครับ มันจะปวด เป็นบางช่วงบางพักในช่วงที่เราเปลี่ยนอิริยาบถนะครับพี่น้อง เวลาช่วงที่เรานั่งอยู่หรือเราจะลุกขึ้นเนี่ยมันก็จะรู้สึกเสียวแป๊บๆนะครับพี่น้องครับ มันก็ดีขึ้นเยอะเลยนะครับพี่น้องครับ ก็ยังไงพี่น้องทุกท่านนะครับ การ ทำงานหนักนะครับพี่น้อง ก็ให้ดูแลรักษาสุขภาพกันดีๆนะครับพี่น้องครับให้ระมัดระวังนะครับพี่น้องการทำงานหนักการที่เราจะก้มจะเงย คือแต่ก่อนก็ไม่คิดเหมือนกันนะครับว่าพี่น้องไอ้ว่าอาการ กระดูกทับเส้นหรืออะไรแบบนี้นะครับมันจะปวดขนาดนี้นะครับพี่น้อง ก็เห็นแต่คนอื่นเขาเป็นเนาะเห็นแต่คนอื่นเขาเป็นแล้วเราก็คิดอยู่ว่ามันปวดขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย แต่พอมาโดนกับตัวเองมันก็รู้เลยนะครับพี่น้องรู้สึกเลยคือมันปวดทรมานมากเลยครับพี่น้องนอนก็ไม่หลับ นอน พลิกตะแคงคว่ำยังไงมันก็คือมันปวดนะครับพี่น้องปวดร้าวไปหมดเนี่ย ก็ ใช้ยาหม่องครับพี่น้องยาหม่องน้ำมันนวดแล้วก็ กินยา คลายกล้ามเนื้อนะครับพี่น้อง แล้วก็ทำ กายภาพบำบัดด้วยตัวเองนะครับพี่น้อง มันก็เลยอาการก็ดีขึ้นมาพอแล้วเช้าวันนี้ก็มี แม่ก็ให้ หมอนวดที่บ้านแถวบ้านนี่นะครับคือเป็นญาติๆกันนี่แหละครับ แก มานวดให้นะครับ ก็อาการก็ดีขึ้นนะครับพี่น้องครับ ก็คิดว่า อีก วันสองวันนี้คงจะกลับไปทำงานได้เหมือนเดิมนะครับ พี่น้องครับ แต่ก็คงจะ ต้องระวังเรื่องงานหนักเหมือนกันนะครับ พี่น้อง ก็ยังไงก็เป็นกำลังใจให้นะครับ พี่น้องสำหรับพี่น้องท่านไหนที่ ประสบปัญหานะครับ พี่น้องครับ เรื่องการกรีดยางในช่วงนี้ก็ เข้าใจกันนะครับ เพราะว่าเป็นช่วงที่พายุเข้านะครับ ยางก็ไม่ค่อยได้กรีดนะครับ หลายพื้นที่ บางพื้นที่ก็ยังสามารถกรีดได้นะครับ แต่หลายพื้นที่ก็ จะรู้สึกว่าจะ โดนพายุเข้ากันเต็มๆหลายพื้นที่นะครับ ก็ระมัดระวังนะครับ การสัญจรไปมา เรื่องของ อุทกภัยเรื่องของภัยธรรมชาตินะครับ พี่น้องครับ สำหรับวันนี้ก็คงไม่มีอะไรมากนะครับ พี่น้องก็มา ชี้แจงให้พี่น้องได้รับทราบว่าทำไมถึงไม่ได้ทำคลิปมาหลายวันนะครับ พี่น้องครับ สำหรับวันนี้ก็คง ไม่มีอะไรพูดมากแล้วนะครับ พี่น้องครับ ก็คงต้อง ลาพี่น้องไปเพียงเท่านี้นะครับ ผมก็หวังว่าพี่น้องทุกท่านจะสุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกท่านนะครับ ผม สำหรับวันนี้ก็คงต้องกล่าวลาพี่น้องไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ